สวัสดีครับทุกท่านผมปุ๊กและทีมงานร้านยางเจริญรุ่งเรืองยินดีต้อนรับนะครับวันนี้ลูกค้า Toyata vios ลูกค้าเก่าลูกค้าประจำของเรานะครับเข้ารับบริการเปลี่ยนยางรถยนต์นะครับลูกค้านะครับเคยใช้งานยางรถยนต์ยี่ห้อหนึ่งมาก่อนนะครับเป็นยางไทยราคาถูกนะครับแต่พอใช้งานไปสักพักหนึ่งรู้สึกว่าไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ครับความประทับใจที่มีในช่วงแรกๆเริ่มหมดลงไปนะครับวันนี้มาเปลี่ยนยางชุดใหม่เลือกใช้ยางที่ดีนะครับหวังผลได้นะครับและที่สำคัญนุ่มเงียบรีดน้ำดีกว่าทุกมิตินะครับมีระยะประกันยางที่ดีนะครับหนึ่งปีหรือ สองหมื่นห้าพัน โลเป็นตัวนี้เลยนะครับ Nexen เอส ยู สี่ ขนาด หนึ่งแปดห้าทับหกสิบ อาร์ สิบห้า ยางเบอร์เดิมตรงรุ่นนะครับลูกค้าเคยใช้ยางเดิมมานะครับรู้สึกว่ายางที่เขาเชียร์กันไม่ดีเท่าที่ควรนะครับวันนี้เรามาเปลี่ยนยางตัวใหม่นะครับลูกค้าอยากได้ตัวที่มันนิ่มเงียบนะครับและก็แก้มยางหนาแน่นมากขึ้นนะครับตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะครับ Nexen N'Fera เอส ยู สี่ ร่องน้ำรีดน้ำดีนะครับเนื้อยางดีนุ่มเงียบระยะเบรกสั้นลดเสียงบดเลี้ยวนะครับหรือบดถนนเข้าห้องโดยสารนะครับและที่สำคัญนะครับปลอดภัยมากๆนะครับตัวนี้เพราะว่าเป็นตัวที่รองรับน้ำหนักสูงนะครับและแรงบิดสูงที่สำคัญปลอดภัยกว่านั้นนะครับมีประกันยางให้ด้วยนะครับหนึ่งปีหรือ สองหมื่นห้าพัน โลจากการใช้งานนะครับบาดเบียดบวมแตกระเบิดเปลี่ยนเส้นใหม่ให้เรียบร้อยนะครับสำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับบริการที่ร้านยางเจริญรุ่งเรืองเท่านั้นนะครับโทร ศูนย์ แปด หก ห้า หก เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า ยินดีต้อนรับนะครับสวัสดีครับ